สาม ค่าธรรมเนียมการขายสินค้าใน TikTok Shop นะคะ ใครเปิดร้านค้า TikTok Shop เพื่อต้องการขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นเจ้าของแบรนด์โรงงานหรือพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อมาขายไปนะคะ ต้องรู้โครงสร้างค่าธรรมเนียมผู้ขายด้วยนะคะ จะได้คำนวณต้นทุนกำไรถูกต้องไม่ขาดทุน ค่าธรรมเนียมผู้ขายมี สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเลยค่าคอมมิชชั่น เป็นจำนวนเงินที่เรียกเก็บจากทุกรายการที่ขายได้สำเร็จ แต่ละหมวดสินค้าก็จะถูกเรียกเก็บแตกต่างกันออกไปนะคะ เช่น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้หมวดแฟชั่นค่าคอม สี่ถึงห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟ เอ็ม ซี จี Fast Moving Consumer Goods หรือสินค้าอุปโภคบริโภค ค่าคอมมิชชั่น ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ สินค้าไลฟ์สไตล์ ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ค่าธรรมเนียมคำสั่งซื้อคือเงินที่เรียกเก็บจากผู้ขายสำหรับการประมวลคำสั่งซื้อที่สำเร็จนะคะ อยู่ที่ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนที่สาม ค่าจัดส่งคือค่าบริการที่จ่ายให้กับผู้ให้บริการขนส่งในการจัดส่งสินค้าตามคำสั่งซื้อนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับผู้ขายทุกคนนะคะที่เป็นเจ้าของสินค้าเป็นโรงงานหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อมาขายไปอย่างที่บอกต้องคำนวณต้นทุนสินค้าด้วย ทั้งนี้นะคะต้องบอกว่าในค่าใช้จ่ายต่างๆนี้เป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของ TikTok Shop เท่านั้นนะคะ ยังไม่รวมค่าแรง ค่าอุปกรณ์การแพ็คสินค้าอะไรต่างๆที่เป็นฝั่งของผู้ขายนะคะ เพราะฉะนั้นคำนวณต้นทุนกันดีๆนะคะ